วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ ได้ดำเนินโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ค่ายพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท หลักสูตร หนึ่ง วัน ดร.ชานรงค์ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม นำผู้บริหาร คณะครู และลูกนวมินทร์ จำนวน สองร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมอบรม ณ หอประชุมภัทรเฉลิมราช โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม โดยมีพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธี และนางสาวอารินรดาวัฒนกุล รองศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม ภายใต้พระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี ผู้เข้าอบรมได้ร่วมกิจกรรมที่จัดแบ่งเป็นฐาน ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ ฐานที่สอง สิทธิและหน้าที่ความเป็นพลเมืองดี และฐานที่สาม การปลูกฝังความรักชาติ และทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยเมื่อเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีความรู้ความเข้าใจ ในพระราชกรณียกิจของบูรพกษัตริย์ไทย และพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนคนไทย มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบ้านเมือง อีกทั้งยังสามารถน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ขอขอบพระคุณสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ และคณะวิทยากรที่ได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมา ซึ่งได้ช่วยเสริมสร้างให้ลูกนวมินทร์เติบโตเป็นคนที่ดีพร้อม สมกับปณิธานของโรงเรียน คือ นวมินทราชูทิศ น้อมจิตเพื่อในหลวง